ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะโมเดล figure ตัวใหม่ของผมเองนะฮะ ก็คือ bocchi the rock นะฮะ จาก งานเทนนิทัลค่ายฟูริวนะ นี่ ปกติงาน bocchi the rock อ่ะก็จะออกมาเยอะเหมือนกันนะ พวกงานแบบปกติอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันมีพิเศษอย่างหนึ่งคือมันถือกีตาร์ไงทุกคน นี่จะมาอย่างนี้เลย ถือกีตาร์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี นั่นด้วยลำโพงอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นกล่องมะม่วงสุก ที่ bocchi เข้าไปแอบนะครับ <laughs> ในเหมือนในเมะเลย เออ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ในการประกอบ figure ของเรา ก็จะบอกวิธีการต่างๆนะครับ ว่าประกอบยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้นะฮะ ข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ข้างหน้า นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็ นี่ ตัวน้อง อย่างนี้เลย หน้าสวยมาก แต่ งานนี้แบบผมสำหรับผมนะ ผมให้แบบ เก้าเต็มสิบเลยนะ ถือว่าสวยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าน้องอะถือกีตาร์ด้วยแหละ มันเลยสวย แต่ข้อเสียของงานนี้ก็จะแบบ อ่า ตัวจะเล็กมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นลำโพงนะครับ นี่ลำโพง ที่ไว้ติดกับฐานเหมือนกัน งานนี้ก็จะมีตัวน้องแล้วก็จะมีลำโพงติดที่ฐาน โอเค เดี๋ยวประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ฐานเป็นฐานไม้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็นี่เป็นลำโพงนะครับ โอเค ใส่ไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ นี่ตัวน้อง ขอเช็คก่อน ก็ใส่ลงไปเลยนะฮะ ตัวน้อง ผมอาจจะใส่แบบทะนุถนอมนิดนึงนะ เพราะว่ากลัวหัก <laughs> แล้วก็จะมีสายกีตาร์นะฮะ เหมือนเอาไว้เสียบที่ตรงฐานอีกทีนึง แต่ตรงนี้จะแบบจะหลวมๆนิดนึงอ่ะ อ่า มันเหมือนเสียบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ต้องแบบใส่ดีๆอ่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ งาน ถือว่าสวยมาก แต่เสียอย่างเดียวคือตัวเล็กไปหน่อยนะฮะ งานนี้ แต่คุณภาพตัวนี่แบบได้เลย โอเคเลยผมว่าให้เก้าเลยนะ เก้าเต็มสิบ ต่อไปก็นี่ กล่องมะม่วงสุก อืม เหมือนกล่องนี้เขาน่าจะแถมมาให้นะฮะ มันใส่ใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในเรื่องอ่ะ bocchi มันจะอยู่ในกล่องใช่ปะแต่อันนี้มันใส่ไม่ได้ เหมือนจะแบบ อ่า มันเหมือนแบบให้พับเป็นกล่องของ bocchi แล้วก็ตั้งโชว์ไว้เฉยนะฮะ ไออันเนี้ยเหมือนแถมมาให้เฉย ผมขอไม่ประกอบแล้วกัน <laughs> กลัวมันขาดอ่ะ คือแบบผมจับนิดเดียวมันก็ยับแล้วอ่ะ ไอ้นั่นเนี้ย คือความรู้สึกสัมผัสอ่ะ มันเหมือนแบบ ลังกระดาษดีๆนี่เองอ่ะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ นี่น่ารักมาก ได้ตัวหลังไม่ต้องดูนะ <laughs> ตัวหลังไม่ต้องไปมองนะฮะ ดู bocchi นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้โมเดลหรือ figure ราคาถูกๆนะฮะ ผมมีร้านแนะนำให้นะครับ เป็นร้านใน TikTok นี่แหละ ผมซื้อประจำเลยนะฮะ ไปติดต่อได้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ที่ดูจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ
ちちちもちも道のちもちちちちもちも君の気持ちまみ胸にも雨のち晴れ。